สวัสดีครับทุกคนครับพบกับพี่ชาร์ปกันอีกแล้ว วันนี้พี่วาฬก็ไม่ได้มาอีกเช่นเคยนะทุกคนพี่วาฬไปไหนก็ไม่รู้สงสัยติดเด็กอยู่นะทุกคน <laughs> วันนี้ก็อยู่กันที่ร้านเดิมเช่นเคย ร้าน AT SANOOK นั่นเองนู่นนู่นนู่น AT SANOOK ร้าน AT SANOOK นี้ก็อยู่ที่ Star Avenue เชียงใหม่นะทุกคนสำหรับโปรโมชั่นของเดือนนี้ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะทุกคนหาได้หนึ่งร้อยได้สิบบาทห้าร้อยได้เจ็ดสิบได้หนึ่งพันได้สองร้อยอ่าคร่าวๆเท่านี้นะทุกคน วันนี้พี่ช้างก็จะมาคีบ นี่มอนมอนอีกแล้วเหรอคุณอาร์ตเนี่ยฮะจะให้ผมคีบทำไมฮะมอนนะฮะ
ท่าถนัดพี่ไม่ใช่เหรอ
อื
เออ
ม
แพมเพิร์ดอะ
อืมแข่งยังตกรอบแรกเลยนะ
<laughs>
โอเคได้พี่ชาร์ปจะคีบให้ดูดูก่อนว่าตัวไหนมันท่าสวยคีบได้อ่าลองดูลองดูแต่สำหรับพี่ชาร์ปเนี่ยจะคีบนี่ตัวแดงเลย
ท่าสวยใช่ไหม
ท่าสวยนอนอย่างเงี้ยสวยเลยแพมเพิร์ด มา เฮ้ย เป็นไง เป็นไงติดด้วยเป็นไง
โอ้โห
เป็นไงคีมอนก็คนแพมเพิร์ดนะทุกคนถ้าเป็นแบบยกมือนะห
<laughs> แบบนี้
รือ แบบนี้ใช่แต่สองแขนเลยนี่คือท่า perfect ตัวสีส้มโน้นมันแขนตกคลิปแพมเพิร์ดอาจจะหลุดได้นะทุกคน อ่าคุยไม่ได้แล้วคุยเยอะไงพี่อาร์ตเราชวนผมคุยอ่ะ
เอาพี่ต้องอธิบายก่อนนี้
อ๋อโอเคเราก็หยอดเหรียญเพื่อ คุยอีกรอบหนึ่งนะทุกคน อ่าเป็นท่าเดิมเลยนะฟับ เฮ้ยเข้าเข้า
มาไหม
เหรียญละตัวทุกคนเหรียญละตัวครับผม
โอ้โห ไหนบอกท่าไม่ถนัดในท่านี้
ก็ไม่ถนัดนะครับผมแต่พอเล่นได้แต่พอเล่นได้นิดนึงนิดนึง
<laughs>
ไป โอ้โดนหัว อันนี้หลุดนะอืมต้องหลุดต้องหลุด
รู้เลยใช่ไหม
รู้เลย
ไม่เข้าท่า
ไม่เข้าท่านะ ปั๊บ ฮึบ
อืม
เป็นไงเป็นยังไง
ท่าอย่างสวย
เออไอเรื่องเก่าๆลบล้างไปพี่ชาร์ปกลับมาแล้วครับผม
<laughs> พี่ชับ
ชาร์ปกลับมาแล้ว
คนเดิมกลับมาแล้ว
ชาร์ปคนเดินกลับมาแล้วนะอ่าตัวนี้สวยสวยใกล้ปองด้วยเป็นลายแตงโมนะปั๊บ ฮึบ
เข้าไหม
มาไหม
หมู มาไหม
มานะครับโอ้โห ผมมัน professional นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองตัวที่เป็นตัวมือตกบ้างนะ
มือตก
อ่าลองดูว่ามันจะคีบได้ไหมถ้าแพมเพิร์ดจะมาไหมนะปึ๊บ ฮึบเฮ้ยเพิร์ดดู มานะครับ
อะไรวะเนี่ย
ตัว อ๋อ
พลาดแค่เหรียญเดียวเองมั้งเนี่ย
พลาดแค่เหรียญเดียวเองนะครับผม โอ้ยอดมาก
ล้างตู้ไหม
ต้องล้างแล้วแหละ อย่างนี้ต้องล้างแล้วแหละ อ่า
โอ้ย
ลองตัวนี้ ลองตัวนี้ดู จะมาไหมแคมเพิร์ดนะฮึบ โอ้ เข้าสองหนึ่งจะมาไหมอ่ะ ไม่มานะอืม ห้าสองนะ นี่เราแลกมาสองร้อยนะ ลืมบอกไปแลกมาสองร้อย อ่า
อุ้ย
ท่านี้ ไป ปั๊บ ปึ๊บ ไม่เพิด ฮะ
แต่มา
ไม่เพิดแต่มา ที่นี่ขาดีสุดๆอ่ะโคตรดีอ่ะ ขนาดกิ๊บไม่เพิดยังมาโหต้องหมดแล้วแหละ หมดแล้ว ต้องหมดแล้ว
ต้องล้างตู้แล้วจังหวะนี้
เออ ต้องล้างแล้ว จัดไป เอ้ย เอ้ย เข้าอยู่ อือหือ
เฮ้ย นี่มัน
หมดแล้ว ผมมันไม่ธรรมดา เนี่ย
เซียนชาร์ปท่าพระ
ชาวท่าพระกลับมาแล้วครับผม
<laughs> โอ้
อ่า
โห
ฮึบ เฮ้ย แขนตกหน่อยนึง เฮ้ย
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 เฮ้ย แขนข้างเดียวก็มา อะไรกันครับเนี่ย
เอาล้น
ล้นอ่ะ
ล้น
ถึงกับล้นอ่ะ ตัวนี้ ไม่คุยเลย
โอ้โห
ขาดีมาก หมดแล้ว หมดแล้วครับ งบสองร้อยบาทนี่ เราใช้ไปร้อยสิบบาท นะ เราไปดูกันได้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าตัวเก้าตัวนะทุกคนดู ที่นี่ถือว่าขาดีนะทุกคนต้องรีบมาเล่นกันเยอะๆนะทุกคนที่ AT SANOOK สตาร์อเวนิวไอ้ทีนี้พี่ชาก็โชว์เหมาไปรอบนะขอไปใส่ตะกร้าใส่ถุงเพลินๆนะทุกคนโอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ